ลูกหอยในบ่ออนุบาล สามารถเบิ่งได้ว่าบ่อใดเป็นตาจองไว้เพื่อคัดแยกไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เบิ่งแบบใดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ นำเอาเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ลุงอุ้ยอยากแนะนำพี่น้องผู้เลี้ยงมือใหม่ที่คิดจะหาพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองเอง หาจากบ่อเลี้ยงที่เฮาเลี้ยงไว้นี่แหละครับ เฮาสามารถเลือกเบิ่งได้ว่า ลูกหอยที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ มีแววให้เห็นตั้งแต่อนุบาลครับ ลูกหอยฉายแววแบบใด ไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ ถ้ามีบ่ออนุบาลเพียงบ่อเดียวก็สามารถเบิ่งลูกหอยที่อนุบาลในบ่อ หาเบิ่งลูกหอยในบ่อที่โตใหญ่กว่าหมู่ครับ บางบ่อบางรุ่นก็สิมีลูกหอยโตใหญ่กว่าหมู่ อายุลูกหอยที่เห็นแววได้ให้เบิ่งที่ช่วง สี่ถึงห้า สัปดาห์ครับ บางบ่ออาจสิมีตัวเดียวใหญ่กว่าหมู่ คือจั่งบ่อนี้ครับ ใหญ่แบบพะโล้อีหลี ปานว่าบ่ได้ฟักจากรังเดียวกันครับ ลุงอุ้ยเตรียมเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วครับ แต่ยังบ่รู้ดอกครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ถ้ามีบ่ออนุบาลหลายบ่อ ควรอนุบาลแบบเรียงลำดับครับ บ่อหนึ่ง บ่อสอง บ่อสาม ไปเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ลุงอุ้ยถ่ายมาให้เบิ่ง บ่อห้ากับบ่อหกครับ ไข่หอยมาจากสารคาม ลุงอุ้ยเอาฟักใส่กระจาด ลงลอยบ่อที่ห้าก่อน ฟักไข่แตกโตได้ครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ยังบ่ทันได้แตกโตก็เลยย้ายไปลอยที่บ่อที่หก ต่างกันอยู่แค่สัปดาห์เดียวครับ นี่บ่อที่ห้าครับ ฟักก่อน แต่ลูกหอยยังบ่เห็นเท่าใดครับ เทียบกับบ่อหกครับ ที่ฟักที่หลัง เริ่มเห็นโตตะเปาะแตะแปะแล้วครับ ดกดีพร้อมครับ ก็เบิ่งสองบ่อนี้เทียบกัน ก็สามารถบอกได้ว่าบ่อที่หกใหญ่ไวกว่าบ่อที่ห้า ลุงอุ้ยเตรียมเก็บลูกหอยบ่อที่หกนี่แหละครับ เอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตครับ โดยเฉพาะรุ่นที่โตใหญ่รุ่นแรกครับ เป็นตาเลือกไว้ที่สุด ถ้ารุ่นแรกยังบ่พอ ยังมีรุ่นที่สองที่สิใหญ่มาทดแทนกัน เฮาก็เลือกเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้คือกันครับ ลูกหอยอนุบาลบ่อหกที่ใหญ่ไวกว่าบ่อห้า สันนิษฐานว่าเป็นไข่หอยที่ได้จากพ่อแม่พันธุ์หอยที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีเต็มที่ จึงได้ไข่ออกมา เอิ้นว่ามีคุณภาพ เมื่อฟักแตกเป็นโตก็ได้ลูกหอยที่สมบูรณ์แข็งแรงดี กินอาหารเก่ง มีแววใหญ่ไว ให้เราได้เห็นตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยครับ สรุปเนื้อหาคลิปนี้ก็คือ ลูกหอยมีแววเป็นพ่อแม่พันธุ์ เราสามารถเบิ่งได้ตั้งแต่อนุบาล สี่ถึงห้า สัปดาห์ครับ ถ้าอนุบาลไว้บ่อเดียว ให้เลือกเบิ่งโตที่ใหญ่ลื่นหมู่ครับ บ่หลายโตดอกครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ถ้าอนุบาลไว้หลายบ่อ ควรจะอนุบาลเรียงตามลำดับเลยครับ ให้เลือกเบิ่งบ่อที่อนุบาลทีหลัง ลูกหอยใหญ่กว่าบ่อที่อนุบาลก่อน นั่นล่ะครับ จองบ่อนั้นไว้ เพื่อคัดแยกเลี้ยง ขุนให้โตใหญ่ แล้วคัดโตผู้โตแม่เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพต่อไปครับ ซึ่งขั้นตอนการคัดแยกลูกหอย การคัดแยกพ่อแม่พันธุ์ ลุงอุ้ยได้เฮ็ดคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วครับ พี่น้องผู้สนใจก็ให้กดติดตามช่อง แล้วเลือกเบิ่งรายละเอียดแต่ละขั้นตอนได้ตามต้องการครับ นี่แหละครับ คือวิธีการเบิ่งแววลูกหอยที่มีแววเป็นพ่อแม่พันธุ์ เบิ่งได้ง่ายๆครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้เลี้ยงมือใหม่บ่น้อยก็หลายครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่ ซอยกดแชร์กดไลค์เป็นแรงใจลุงอุ้ยนำครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ